การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำผลผลิตจากสถานีมาประกอบอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน พนักงาน ลูกจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ตลอดเดือนสิงหาคม นายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นประธานรับมอบผลผลิตพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ จากโครงการต้นแบบสถานี ซุ้มสวยงาม พืชผักกินได้ ซึ่งปลูกโดยพนักงานและลูกจ้างการรถไฟในสถานีต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารกล่อง นำไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชน ชุมชน ตลอดจนครอบครัวพนักงานลูกจ้างการรถไฟ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินกิจกรรมดังกล่าวต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 89 พรรษา 12 สิงหา พุทธศักราช 2564 และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข และความเจริญรุ่งเรืองของพสกนิกร และประเทศชาติตลอดมา สำหรับโครงการสถานีซุ้มสวยงามพืชผักกินได้ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินขึ้นตามแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ส่งเสริมให้กับพนักงานประจำสถานีรถไฟทั่วประเทศ ในการใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการนำพื้นที่บริเวณสถานีและซุ้มเครื่องกั้นถนน มาเพาะปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ รวมถึงสมุนไพรที่ใช้แทนยารักษาโรค เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เป็นต้น มาใช้บริโภคภายในครัวเรือน และแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน สถานศึกษา และชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบสถานีรถไฟ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันระหว่างคนรถไฟกับชุมชน ทั้งนี้ การจัดกิจกรรมโครงการต้นแบบสถานีซุ้มสวยงาม พืชผักกินได้ ได้เริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน มีสถานีและซุ้มเครื่องกั้นถนนที่เข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 31 สถานี และซุ้มกั้นถนนอีก 28 ซุ้ม โดยในอนาคตการรถไฟแห่งประเทศไทย ตั้งเป้าหมายที่จะขยายกิจกรรมในโครงการต้นแบบไปตามสถานีต่างๆ และซุ้มกั้นถนนให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ขณะเดียวกัน การรถไฟแห่งประเทศไทย ยังได้จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยอาสาทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการรวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ เวชภัณฑ์ยา และสิ่งของที่จำเป็นจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนและชุมชน ตลอดจนพนักงานที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และพร้อมส่งกำลังใจให้ประชาชนคนไทย ก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน